มีอาการหนึ่งที่แบบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนตั้งแต่มีชีวิตมาก็คือหนึ่งร้อยหกนะคะ
ผลของการตรวจเบาหวานตั้งครรภ์ในคุณแม่ครั้งที่สอง ผลก็คือ
เพิ่งได้กล่องใหญ่มากสามกล่อง สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับมามี Wonderpeach นะคะ ก็วันนี้นะคะพีชจะพาทุกคนไปดูไตรมาสสามของเราว่ามีอะไรอัปเดตบ้างกับชีวิตตอนนี้นะคะ ซึ่งวันนี้เลยเริ่มต้นเลยเรากำลังจะไปโรงพยาบาล เพราะว่าเราจะต้องไปตรวจน้ำตาลรอบสองนะจ๊ะ เพราะว่ารอบแรกนั้นเราไม่ผ่านนะคะ ก็คือมันต้องผ่านที่หนึ่งร้อยสี่สิบดิฉันปาไปหนึ่งร้อยห้าสิบสองก็เลยทำการคุมอาหารบ้างไม่คุมอาหารบ้าง แต่ว่าเมื่อเช้าเมื่อคืนเนี่ยก็คือมีการงดอาหารมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กินได้แค่น้ำเปล่าจิบๆเบาๆไปเรื่อยๆ แล้วตอนนี้เรากำลังจะไปลุ้นกันนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยผลการตรวจน้ำตาลจะเป็นยังไงบ้าง อัปเดตอีกนิดนึงก็คือตรงนี้ไม่ได้ฉีดฟิลเลอร์เพิ่มหรืออย่างใด เป็นสิว แล้วสิวมันทำให้แบบ ตอนนี้ปากบวมเหมือนแบบฟิลเลอร์เพิ่มมาอีกหนึ่งซีซีสองซีซีเลยนะคะ <laughs> ก็อาจจะแบบเฮ้ยทำไม Wonderpeach พูดแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆเป็นสิว เป็นสิวตรงปากแบบตรงปากเลยอย่างนี้เลย แต่ก็แต่งหน้าให้ความสดใสแบบให้ความตื่นแล้วเพราะว่านี่คือตื่นตั้งแต่หกโมงครึ่งซึ่งปกติก็คือไม่ตื่นขนาดนี้ ไม่ตื่นเช้าขนาดนี้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปเจอที่โรงพยาบาลค่ะ น้ำตาลมาแล้วจ้า ไปกันไปเจาะเลือดกัน จะบอกว่าน้ำตาลรอบสองคือหวานกว่ารอบแรกมาก แต่ว่าเขาก็ผสมน้ำมะนาว ผสมเกลือ ผสมน้ำแข็งให้นะคะ ก็คือค่อนข้างที่จะพอกินได้ หวานแสบคอมากไม่ไหวแล้ว <laughs> เราเจาะน้ำตาลนะคะ ก็คือก่อนกินน้ำตาลเนี่ย ไม่ใช่สิเจาะน้ำตาล เราเจาะเลือดเนี่ยก่อนกินน้ำตาลหนึ่งครั้ง กินน้ำ
ตาลแล้วก็เว้นหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ค่อยไปเจาะเลือดอีกเป็นครั้งที่สองแล้วก็เว้นอีกหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ค่อยไปเจาะเลือดครั้งที่สามนะคะ
ที่เนี่ยให้กินเจ็ดสิบห้ากรัม แล้วแบบ <laughs> คอไม่ไหวแล้ว เออ ตอนนี้มีแววว่าจะหิว แต่เดี๋ยวจะนั่งนิ่งๆทำสมาธิจะได้ไม่หิวนะคะ กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยนะคะ แล้วก็หลับไปเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตื่นมาเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทราบผลเรียบร้อยแล้วค่ะ ผลของการตรวจเบาหวานตั้งครรภ์ในคุณแม่ครั้งที่สอง ผลก็คือ มันต้องเจาะเลือดสามครั้งใช่ไหมทุกคน ก็คือก่อนที่เราจะกลืนน้ำตาล แล้วก็เรากลืนน้ำตาลไปหนึ่งชั่วโมง แล้วก็เรากลืนน้ำตาลไปสองชั่วโมง ครั้งแรกเนี่ยก็คือเราได้เก้าสิบ มันต้องผ่านประมาณแบบไม่เกินเก้าสิบเก้า ก็คือผ่าน แต่ครั้งที่สองมันต้องผ่านไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบ ดิฉันได้ไปหนึ่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม แล้วครั้งที่สามมันต้องผ่านไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบสามพีชได้หนึ่งร้อยสามสิบหกก็คือมีความแบบว่าเฮ้ย เฮ้ยอย่างเงี้ยคือเฮ้ยอย่างเงี้ยคือมันขึ้นลงคุณหมอไม่ใช่สีพยาบาลก็เลยแจ้งว่างั้นเดี๋ยวจะนัดให้พบไป consult กับคุณหมอที่แบบเป็นคุณหมอด้านเบาหวานนะคะก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยก็จะไปหาคุณหมอต่ออีกหนึ่งแมชก็เมื่อวานเนี่ย เราก็อดอาหารไปอดน้ำไปแล้วก็มีการคุมอาหารบ้างในวีคที่แล้วแต่มันก็จะแบบปึ๊บปึ๊บอะไรอย่างเงี้ยก็เลยว่าเออยังไงต่อดีฉันจะทำยังไงต่อดีก็เลยอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเจอหมอก่อนแล้วค่อยคิดวันนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากก่อนนะคะแต่ ก็จะมากินสิ่งนี้เพราะว่าสั่งมาแล้วแล้วก็เราอายุครรภ์ตอนนี้เจ็ดเดือนแล้วนะคะก็คือทานได้จับซาไทเป้านั่นเองก็คือว่าเราอะได้เห็นเจเจทั้งหลายของเราที่แบบผ่านการมีลูกกันมาทุกคนจะต้องกินสิ่งนี้อันนี้นะคะเขาจะรวมสมุนไพรสิบสามอย่างที่ก็ search Google เอาอะเนาะเพราะว่าฉันก็ไม่ได้เป็นแบบผู้เชี่ยวชาญอะไรขนาดนั้นก็จะมีแบบเยอะแยะมากมายหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามและ ปริมาณน้ำหนักมันก็จะเป็นเฟื่องเป็นสลึงเป็นหุนเป็นแผ่นเอออะไรอย่างนี้แล้วเขาก็ทำแบบสำเร็จรูปมาด้วยนะคะนี่ของเจ้าที่ถ้าพีชจำไม่ผิดนะเวชพงศ์โอสถอะไรสักอย่างคือสั่งมาจาก Shopee นะคะก็ไปตามหารีวิวคนนู้นนี่ก็เออสั่งมาเดี๋ยวสิ่งนี้นะคะจะต้องไปอุ่นหนึ่งนาทีก่อนเขาบอกว่าตัวนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องดื่มที่เมื่ออายุครรภ์หกเดือนขึ้นไปเนี่ยหรือว่าช่วงช่วงท้องแก่ใกล้คลอดนะคะร่างกายอาจจะอ่อนแอก็ต้องเริ่มสะสมอาหารสะสมพลังงานแล้วก็ภูมิต้านทานไว้เผื่อทารกในครรภ์ก็จะช่วยให้แม่ท้องเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นแล้วก็มีกำลังมีกำลังในการเบ่งคลอดนะคะโอ้ชอบคำว่าคำก็กำลังก็คืออันเนี้ยจากนายกสมาคมฝังเข็มและสมุนไพรก็คือเป็นหมอจีนท่านหนึ่งบอกว่าจริงๆตัวยานี้ก็เป็นยอดนิยมเลยนะสำหรับคุณแม่ตั้งท้องที่เป็นสูตรเดียวกันทั่วโลกเป็นสูตรแบบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเป๊ะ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 นะคะก็คือเป็นตัวบำรุงครรภ์นี่แหละแล้วก็มันอยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัยเหมือนกินแบบเหมือนกินตุ๋นยาจีนอะไรประมาณนี้นะคะแต่ก็จะมีความแบบว่าเออเฉพาะตัวนี้ไม่ได้มีเนื้อสัตว์อะไรนะคะแล้วเขาก็ทำสำเร็จรูปมาให้อยู่แล้ว เขาก็จะมีการแบบว่าวัดชั่งตวงอะไรอย่างแน่นอนโดยที่คนทำเนี่ยก็จะเป็นร้านที่แบบเชื่อถือได้หมอจีนก็คือมีการแบบได้รับใบอนุญาตจากกระทรวงสาธารณสุขการันตีเรื่องความปลอดภัยอ่ะเดี๋ยวลองดูก่อนอืมถ้าไม่ไหวก็จะแบบ ไม่ไหวก็จะพักก่อนอืมแค่นั้นแหละ <laughs> แล้วก็กินยาที่แบบวิตามินที่หมอให้ตามนั้นอุ้ยยี่สิบเจ็ดคิวแล้วเดี๋ยวเราจะไปกินตีน้อยชาบูนะคะ
ฉลองเกณฑ์เสี่ยงครับ
ฉลองกินเสียงค่ะเจ้าของเบาหวานค่ะ
นี่มันดีเลย
อืม
ก็กินได้ไหมโอ้โห
ไม่ชิมไม่ได้
อธิบายได้มันคือผงยาลมของคนแก่ รสชาตินี้เลย รสชาติแบบ
เออ
รสชาติแบบใบบัวบก
ใกล้แล้วทุกคนมันใกล้ความเป็นจริงแล้ว
หนึ่งจุดห้านาที
โอ้ Good morning ค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ ก็จะเป็นวันที่เราจะไปพบกับคุณหมอเบาหวานนะคะ คือต่อจากเมื่อวานเลย แล้วก็ไปลอง คุยกันหรือว่าประเมินให้คุณหมอเช็คว่าเออสรุปแล้วมันเป็นอะไรยังไงมันต้องดูแลถึงขั้นไหนนะคะ ถ้าถามว่าเครียดไหมจริงๆตอนแรกที่รู้ผลน่ะว่าอ้าวมันไม่ผ่านอีกแล้วอะก็มีความเครียดนิดนึงแต่เราก็พยายามแบบว่าเออเครียดแป๊บเดียวพอเพราะว่าเครียดไปก็ไม่ได้มีผลอะไรดีขึ้นก็เลยไม่เครียดเพราะเดี๋ยวเครียดแล้วลูกเครียดเราก็เลยไม่เครียด อ่ะกลับมาบ้านแล้วเดี๋ยวหมอมอยสรุปให้หนึ่งกลุ่มนะคะก็คือหลังจากที่ปรึกษาคุณหมอด้านเบาหวานแล้วเนี่ยแกก็บอกว่าพีทเนี่ยจริงๆไม่ได้ถึงขั้นแบบเป็นเบาหวานแล้วต้องรักษาฉีดอินซูลินเลยทันทีนะคะแต่มันจะมีปัญหาก็คือเรื่องของฮอร์โมนของคนท้องเนี่ยมันไปทำให้อินซูลินทำงานช้าลงซึ่งพอทำงานช้าลงเนี่ยก็เห็นได้ว่าค่าแรกที่หลังจากที่เราแบบเออตื่นนอนมาเลยปุ๊บเนี่ยเจาะน้ำตาลปุ๊บเนี่ยในช่วงระยะเวลา fasting ที่เราไม่ได้กินอาหารไม่ได้กินอะไรเข้าไปนะคะมันไม่มีอะไรไปกระตุ้นอินซูลินเนี่ยก็คือค่ามันไม่ได้เกินมันไม่ได้สูงค่าค่อนข้าง normal แล้วก็ปกติเลยแต่พอหลังจากที่เรากลืนน้ำตาลไปแล้วค่าครั้งที่สองเนี่ยมันสูงขึ้นมามันมันสูงขึ้นมาแบบกินข้าวไปกินไปหนึ่งชั่วโมงแล้วใช่ไหมคะมันสูงขึ้นมาเนี่ยแสดงว่า มันเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นแล้วล่ะทีนี้พอเราไปดูค่าที่สามปุ๊บเนี่ยปรากฏว่ามันลงมันไม่ได้สูงเกินเกณฑ์เราสูงไปเรื่อยๆนะคะมันสูงแล้วมันก็ลงดังนั้นเนี่ย assume ว่ามันยังทำงานได้อยู่แต่ว่าทำงานได้ช้าลงประสิทธิภาพมันแบบแย่ลงนะคะเพราะว่าด้วยฮอร์โมนคนท้องด้วยนะคะแล้วก็อาจจะเป็นอาหารที่กินอาจจะมีค่า จี ไอ สูงที่มันยังคงแบบว่า boost แบบน้ำตาลนานๆหรืออะไรอย่างนี้อยู่ด้วยคุณหมอก็เลยให้เลือกเป็นวิธีการคุมอาหารนะคะแล้วเราก็ต้องมีการเช็คตัวเองด้วยการเจาะน้ำตาลที่บ้านเองเราจะมาเจาะน้ำตาลกันที่บ้านแล้วก็นี้เป็น ตารางของการบันทึกด้วยนะคะพี่ก็จะเก็บไว้ที่เดียวกันเลยโอเค เริ่มลุ้นมากเขาก็จะมีสิ่งนี้เป็นเครื่องเจาะน้ำตาลเรารีวิวได้ป่าวะก็ก็ไม่ต้องรีวิวแล้วกันเนาะไปหารีวิวคนที่เป็นเบาหวานก็ต้องเจาะน้ำตาลกันนะใส่สิ่งนี้เข้าไปเป็นตัว strip นะคะไว้เช็คค่า it's ready โอเค ปึ๊บ มือที่เรากินไป เราก็จะอันนี้ หนึ่งร้อยหกนะคะ ไม่ควรเกินหนึ่งร้อยสี่สิบ เราได้หนึ่งร้อยหกจ้า ถือว่าทำดีนะ ทำดีนะ บันทึกไว้เลยหนึ่งร้อยหกอันนี้เราก็ทิ้งได้เลยนะคะ ฟึบตัวเสร็จเรียบร้อยจดการบ้านเรียบร้อยนะคะ ก็เหมือนทำคอนเทนต์เนาะมันมีอะไร <laughs> อยู่ง่ายๆว่างๆไม่ได้เลย เดี๋ยวต้องแพ้ท้องแพ้ท้องแล้วก็ดีอ้ามันมีจุดผัดเปลี่ยนชีวิตผกผันนิดนึงนะคะ ซึ่งคุณหมอก็เล่าให้ฟังแหละว่าโอเคมันเป็นเรื่องของฮอร์โมนคนท้องนะคะ ในบางครั้งที่เราอาจจะยังไม่สามารถ control มันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกต่อให้เรากิน clean หรือว่าคุมอาหารดีแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่การที่มันมีฮอร์โมนนี้เกิดขึ้นมานะคะ มันก็จะไปกระทบกับการทำงานส่วนอื่นๆของร่างกายเรา เลือกพอชั่นของการกินแล้วก็เลือกโภชนาการการกินเข้าไปนะคะ แค่นั้นเอง โอเค ลุ้นลุ้นมันคือแบบความตื่นเต้นมันเป็นความแบบกังวลแหละ แต่ว่าตอนนี้ก็คือทุกอย่างมาลายหายไปแล้วนะคะ อาทิตย์หน้าจะมีกิจกรรมสองอย่างที่จะทำก็คือจะไปตัดผม ตัดผมแล้วก็จะไปทำกายภาพคนท้องเพราะรู้สึกได้เลยว่ามือมันมีความแบบชาง่ายขึ้น แล้วก็เมื่อย เมื่อยหลังเมื่อยเท้าเมื่อยแขนเมื่อยขาเมื่อยทุกอย่างเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปกายภาพที่แบบคนท้องสามารถทำได้ด้วย แล้วก็จะตัดผมด้วยเพราะว่าขี้เกียจแล้วก็อากาศร้อนไม่ชอบนั่นแหละค่ะ ตามนั้นเลย โอเค เดี๋ยววันนี้ คุณแม่ไปพักผ่อนก่อนนะคะ กิจกรรมของคุณแม่ตอนนี้นะคะ ก็คือกำลังมา unpack นะคะ อันนี้เป็นของที่พี่สาวที่พีชสนิทกันเนี่ยเขามีลูกชายใช่ไหมเขาก็เลยส่งต่อเสื้อผงเสื้อผ้าของน้องนะคะ คือดิฉันก็รู้สึกแบบดีใจมากเพราะจะได้ประหยัดค่าเสื้อผ้าไปเยอะมาก มีแบบสไปเดอร์มงสไปเดอร์แมนอะไรอย่างนี้ด้วยซูเปอร์แมน แล้วก็สไปเดอร์แมน มาริโอก็มี แล้วก็มาริโอนี่นะคะ ก็เลยนั่งมานั่งจัดเสื้อผ้านิดนึง แยกชุดนอนชุดเที่ยวอะไรอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวก็ค่อยซักทุกอย่างทีเดียวแล้วก็เก็บไว้นะคะ ชุดนอน Baby Lovet น่ารักมาก เป็นน้องหมี brown แล้วก็มีแบบนี้ก็แบบใส่ไปเที่ยวน่ารักมาก เตรียมตัว อุ๊ย คุณแม่คนใหม่ที่หน้าเด็กลงอีกประมาณสิบปีนะคะก็ไปตัดผมมาแล้วเพราะว่ารู้สึกร้อนมากแล้วก็ผมเสียมากด้วย <laughs> ผมก็เกินเยียวยานิดนึงแม่ก็เลยอ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เลยตัดไปเลยนะคะโล่งเบาหัวสบายมากเหมาะกับคนขี้เกียจอาบน้ำสระผมอย่างเราที่สุดนี่ดึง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 อัปเดตแม่แล้วเดี๋ยวมาเปิดกล่องกันดีกว่าเพราะเพิ่งได้กล่องใหญ่มากสามกล่องมาจาก Pigeon นะคะ ซึ่งก็เป็นแบรนด์ที่อยู่คู่แม่และเด็กมาอย่างยาวนานตลอดหลายปี <laughs> ขอบคุณแบรนด์พีเจด้วยนะคะที่ส่งมาให้น่าจะแบบเยอะมากเลยแหละ พี่ก็ไม่รู้ว่าเขาส่งอะไรมาให้นะ ก็เลยมาแกะพร้อมกันดีกว่า กล่องแรกนะคะทรอนมีอะไรบ้าง นี่คือถุงใส่น้ำนมนะคะสำหรับคุณแม่เลย Breast Milk Storage Bag นั่นเองนะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะ สิ่งที่ทุกบ้านจะต้องใช้นะคะ ก็คือเป็น Baby Wipe นั่นเองนะ เป็นสูตรอ่อนโยนไม่มีพาราเบนไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ นี่เลยพีเจียน่าจะเป็นผ้ารัดหน้าท้องนะคะ อ๋อ เป็นกางเกงพยุงครรภ์สำหรับสตรีมีครรภ์ใช้ได้ตั้งแต่ช่วงตั้งครรภ์ไปจนถึงคลอดเลย เฮ้ย อันนี้น่าจะใช้ได้แน่ๆ เหมาะกับดิฉันมากเลยนะคะ ตอนนี้ท้องใหญ่มาก ก็ขอบคุณพีเจนนะคะ ส่งมา นี่มาจากญี่ปุ่นเลยนะเนี่ย นี่นะคะ ขวดนมของพีเจนนะ เยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็มีอันนี้เป็น Gentle Dry Shampoo Foam นะคะสำหรับลดความมันแล้วก็ให้ความสดชื่น อันนี้นะคะจะเป็น Foam Wash เป็นเหล่า Foam Wash Milky Lotion Water Gel นี่เลยนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นตัว Liquid Cleanser นั่นเองนะคะ เอาไว้สำหรับล้างขวดนมล้างของเด็กล้างนู่นล้างนั่นล้างนี่ต่างๆนะคะอ๋อแล้วอันนี้ตอนแรกที่จะกดซื้อแล้วนะทุกคนเราก็คือสามารถที่จะปั๊มแล้วก็ใส่เป็นออนๆตามที่ลูกกินไว้ในขวดนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เหมือนเห็นคุณแม่หลายคนก็คือเอาไว้เลี้ยงไว้ในตู้เย็นแล้วก็ค่อยๆหยิบมาใช้คนที่แบบมาดูแลลูกเผื่อแบบว่างไม่ว่างเราไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีคนช่วยดูแลได้ใช่ไหมแล้วก็มีตัวที่เป็นเอ่อ baby wipe นะคะ extra soft ผ้าหนานุ่มนี่เลยแล้วก็ แล้วก็ขวดนมจำนวนมากมายนะคะ ขวดนมไม่พอนะคะ มีจุกนมด้วย และอันนี้นะคะก็เป็น gift set จากแบรนด์ Softin นั่นเองนะคะ น่ารักมากๆเลย ก็จะเป็นแบรนด์ที่มีพวกเหล่าผ้าต่างๆ ผ้าองค์ผ้าอ้อม ผ้าเช็ดตัว ผ้าห่อตัวนะคะ เป็นแนวแบบผ้าใยไผ่นุ่มแบบนุ่มมากเลยอะคือฉันแอบไปจับของเขาตอนที่ไปงาน บี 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 ก็คือนุ่มแบบสุดๆไปเลยนะคะ ก็ขอบคุณแบรนด์มากๆเลยที่เอ็นดูแล้วก็ส่งมาให้นะคะอุ้ยนุ่มแล้วก็มีอันนี้นะคะ ตุ๊กตา น่ารักมากกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมีเสียงด้วยนิดนึง แล้วก็มีบิ๊บนะคะ น่ารักมากๆเลยทาดามประมาณนี้ และทุกคนจะเห็นว่าพีอะแทบจะยังไม่ได้ซื้อของเล่นอะไรเลยนะคะ เพราะว่าบ้านเราเน้นแบบเน้นเสริมพัฒนาการด้วยการ ไม่ได้เล่นของเล่นซะทีเดียวอะไรเงี้ย เออ ก็อ่านหนังสงหนังสือ นี่ค่ะ อันนี้คือของเล่นของลูกดิฉัน ก็จะบอกว่าเด็กอะถ้ายังเป็นทารกอยู่แบบเพิ่งเกิดออกมาไม่ถึง ไม่ถึงเดือนสองเดือนอะไรเงี้ย เขาอะจะมองเห็นเป็นสีขาวดำแบบสีที่มันมีคอนทราสต์จัดๆขาวดำแดงอะไรอย่างงี้นะคะ พีชก็เลยซื้ออันนี้มาให้เขามอง เป็นหนังสือภาพ เป็นผ้า ก็คือซักได้อะไรได้นะ ใบไม้เอ่ยผึ้งผีเสื้อใดๆนะคะ หอยทากพระอาทิตย์แมงมุม ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ตั้งใจจะเอาไว้แขวน ไม่คาร์ซีทก็รถเข็นแหละ เพราะว่ามันเป็นเห็นไหม มันเป็นสีขาวดำอะทุกคน อันนี้มันจะช่วยเสริมการมองให้เขา นี่แล้วก็มี Animal นะคะ นี่น่ารักมากเลย เป็นหนังสือภาพแบบ มีเสียงอะ ให้เขาแบบมองหรือว่าแบบสนใจหรือว่าอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีเหล่าแก๊งนิทานนะคะ ซึ่งพี่ก็ซื้อมาแบบเป็นเรื่องแบบสั้นๆง่ายๆเอาไว้อ่านแบบเล่นกับเขา เพราะบางทีเอาตรงๆนะ เราก็ไม่รู้ว่าจะคุยอะไรกับลูกทุกวันนี้ก็คือคุยแบบเฮ้ยทำอะไรอยู่นอนเหรอกินเหรออะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นนะคะ ไม่รู้แบบลูกรักแม่นู่นนั่นไม่มีเลยนะคะ เรารู้สึกว่าเราไม่อยากปล่อยความเครียดไปที่ลูกเนาะแล้วก็มีอันนี้นะคะที่คนแนะนำกันเยอะมากก็คือนิทานอ่านแรปนั่นเองนะเป็นนิทานที่ เอออ่านแล้วมันก็แบบอ๋อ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 ไปเรื่อยๆดีนะคะ ก็ช่วยแบบสมมติว่าเราไม่รู้จะทำอะไรก็อ่านนิทานให้ลูกฟังอะไร ต้องเป็นคุณแม่มือใหม่เนาะไม่รู้จะทำอะไรดีนะคะ ระหว่างเขากินเขานอนแล้วก็ อ่านนิทานอะไรอย่างนี้อ่ะนี่ก็คือของที่ตระเตรียมมาประมาณนึงนะคะ เดี๋ยวไว้มาเห่อะมาเม้าท์มอยกันอีกนะ อัปเดตวันนี้นะคะ คุณแม่มากายภาพ ซึ่งก็มาที่บางกอก Physiotherapy Center นะคะ อ่านตรงนี้เลย จำชื่อไม่ได้ ก็เดี๋ยว น่าจะไปดูว่าแบบเออคนท้องอะไรอย่างเงี้ยมันมีเรื่องของร่างกายที่เปลี่ยนไปอะไรอย่างงี้ บางทีมันก็รับน้ำหนักไม่ไหวใช่ไหมเราก็เลยจะมาให้ผู้เชี่ยวชาญดูนะคะ ว่าเป็นอะไรเพราะตอนนี้ปวดหลังปวดแขนปวดขาขึ้นลิฟต์กันค่ะ
คอบ่าไหล่อาจจะคอบ่าไหล่ก็คือเมื่อยปกติ
อืมโอเค
อืมเมื่อยเมื่อยปกติค่ะแต่ว่า
โอเค
ถ้าเป็นแบบมือมันก็จะเริ่มชาแบบว่า ตอนนี้ก็ยังรู้สึกนะรู้สึกว่ามันไม่เหมือนเดิมแหละด้วยความอาจจะบวมขึ้นหรือว่าอะไรก็ไม่แน่ใจ
อืม อืมค่ะ
ใช่ค่ะ
อืมโอเคค่ะ โอเคทีนี้ปอขออนุญาตสอบถามนิดนึงค่ะของคุณพีทตอนนี้ตั้งครรภ์ได้ประมาณกี่สัปดาห์นะคะ
สามสิบสองค่ะ
สามสิบสองสัปดาห์นะคะ โอเคเคยรักษากายภาพบำบัดมาก่อนไหมคะคุณพีท
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเลยใช่ไหมคะอันนี้จะเป็นครั้งแรกถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวปอขออนุญาตตรวจร่างกายก่อนนะคะว่า ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะตั้งแต่ตรงช่วงของ upper เลยนะคะคอบ่า
อือฮึ
ไปจนถึงตรงมือเลย
อือฮึ
นะคะแล้วก็เดี๋ยวตรงเท้าเนี่ยเดี๋ยวปอจะเปลี่ยน position แล้วก็เดี๋ยวเรามานอนตรวจกันด้วยนะคะ
ได้ค่ะโอเคค่ะ
โอเคตอนนี้แบบหลังมีปวดบ้างไหมคะหรือว่าไม่มีเลย
ไม่นะคะ
โอ้ดีมากเลยค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวปอ เตรียมชุดให้นะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนชุดกันค่ะ
เปลี่ยนชุดเรียบร้อยนะคะ เตรียมตัวตุ๊บ หลังจากทำกายภาพเสร็จแล้วนะคะ ก็นักกายภาพเนี่ยก็แนะนำวิธีการยืดเหยียดกลับมาที่บ้าน เพราะว่าจริงๆอ่ะมันเหมือนกับร่างกายเราอ่ะโหลดน้ำหนักเยอะขึ้นมามากๆในช่วงเวลาไม่กี่เดือนแล้วเข่าเอยเท้าเอยข้อมือเอยหรือแม้แต่หลังหรือแม้แต่คอบ่าไหล่อะไรของเราเนี่ยก็ ทำงานหนักมากขึ้น ก็เลยมีผลทำให้บางครั้งอ่ะมันก็จะเมื่อยไวขึ้นปวดขานู่นนั่นนี่ แล้วพีชมีอาการหนึ่งที่แบบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนตั้งแต่มีชีวิตมา <laughs> ก็คือการชานะคะ ชาที่มือชาที่ปลายเท้าอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่เรา ลงเดินหรือตื่นเช้ามาหรือก่อนจะนอนหรืออะไรเงี้ยมันเหมือนแบบมันล้าสะสมทั้งวันอ่ะเขาก็เลยแนะนำท่ายืดเหยียดมานะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้คุณแม่จะสาธิตจริงๆก็สามารถทำได้ทุกคนเลยนะเพราะว่าวันนี้เราเล่นมือถือเยอะใช่ไหมกล้ามเนื้อตรงนี้มันก็จะแบบทำงานหนักมากนะคะของพี่ก็จะมีอาการแบบ มีความแบบเออมันตึงอ่ะผิวมันบวมเนื้อมันบวมขึ้นแล้วมันตึงแล้วมันก็มีอาการชานะคะเราก็จะทำแบบนี้ตึ๊บ ยืดแขนไปสุดนะ แล้วก็เอาเนี้ยเออผิดผิด แขนไปสุดอย่างนี้แล้วก็เอามือนะคะดันไว้ช่วงนี้ล็อกไว้ ปิดซ้ายสิบวินาที นี่นะ แล้วก็ปิดขวาสิบวินาที นี่ทำให้ดูก่อน นี่นะคะแล้วก็มือตั้งด้วยก็ได้ปึ๊บปึ๊บวู วู ตึงมากเนี่ยตรงเนี้ยรู้เลย รู้เลยว่าแบบสุดมากทุกคน โอเค ทำทั้งสองข้างเลยนะคะกับอีกข้างหนึ่งนะคะคือพีทเป็นคนที่เหมือนแบบตอนนี้ไหล่เริ่มห่อลงมางุ้มคอเริ่มเริ่มก้มขึ้นมาเยอะนะคะก็จะเป็นการนี่นะเอามือประสานไว้ข้างหลังอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็หนีบสะบักเราปุ๊บอย่างนี้แล้วก็ให้หลังตรงๆเลยค่ะ เก็บคางนิดนึงนะเพื่อให้แบบ posture เรามันอยู่ใน posture ที่แบบดีนะคะแล้วที่สำคัญก็คือพยายามให้สะบักอะตรงกลางหลังอะมันบีบเข้าหากันฮึบนี่เราก็สามารถทำได้เรื่อยๆเลยนะเวลาที่เราทำงานหนักหรือจ้องคอมนานๆนะคะเป็นการแบบเปิดไหล่เปิดหลังของเราให้มันกลับมาใน posture ที่ดีกับอีกท่าหนึ่งอันนี้ก็รู้สึกว่าแนะนำเลยสำหรับคนที่แบบว่าก้มบ่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือการโอ้ดังก๊อกเลยอะ ก็คือการแบบค่อยๆจับเอียงคว่ำลงนิดนึงนะคะแล้วก็เอียงเยอะเป็นการยืดช่วงนี้ก็จะช่วยได้เยอะมากโอเค โล่งมากคุณแม่คือตอนนี้แบบหืมมันโล่งมากคนลองไปทำตามกันดูนะคะ ไม่ต้องท้องก็ได้คือคนใช้มือหนักทำงานหนักเล่นมือถือเยอะทำงานคอมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลองใช้ได้เลย วันนี้ก็ได้ความรู้จัดเต็ม แล้วก็คลิปนี้เนี่ย หลายอย่างหลายสิ่งรวมกันในช่วงเวลาใกล้ๆก็เลยมาอัด vlog เก็บไว้นะคะเพราะว่าจะได้กลับมาดู มันเป็นประสบการณ์หนึ่งที่ไม่รู้จะวนกลับมาหาเราเมื่อไหร่การท้องเนี่ย แล้วก็อีกการเป็นเบาหวานในการท้องด้วยเลย แล้วก็ต้องไปพบนักกายภาพด้วยเนี่ย รู้สึกแบบชีวิตฉันตอนนี้มันคืออะไรนะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน เอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะ ขอตัวลาทุกคนไปแล้วนะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ แล้วก็ไว้มาเม้ามอยนะคะ อัปเดตพูดคุยกัน ใครอยากดู vlog อะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ สัญญาว่าถ้าน้องออกมาจะทำ vlog ให้ชมกันแน่ๆ จะให้เพื่อนรู้กันว่าคุณแม่ที่เราติดตามกันมาหลายปีนั้น ถ้าเขามีลูกออกมาจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้พีชก็ขอตัวลาทุกคนไปแล้วนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย